มาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ครับ
ลูกชายเนี่ยนะทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วเห็นคลิปที่แม่ของตัวเองเนี่ยโดนเพื่อนบ้านค่ะเป็นสาวประเภท2เนี่ยถีบจนตกแคร่
ครับ อ่าฮะ
ลูกชายบอกว่าโอ้โหนี่คนที่ถีบเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรทำไมถึงรังแกคนไม่มีทางสู้ดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ
ไป
โอ้ตกเตียง โอ้
บ้านก็จริงที่กูนั่งเฉยอยู่ดี
เสนียด
แต่กูนี่กูรู้จักที่ใจอย่างเงี้ย
นี่
กูถ่ายบ้างเลยไอ้ปังไม่
มึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย กูดีกับมึง
ไอ้อีกู
มึงเข้ามาดีกับกู
กูได้มึง
มึงบอกเขาว่าขากูเนี่ย
ร้อยนี่เป็นตีแล้ว ร้อยหลวงพ่อ
นี่
โอ
โอ้โห้คืออารมณ์ล้วนๆเลยนะฮะนี่ฮะจังหวะที่มาถีบคุณยายเนี่ยตกแคร่
ย ใช่ค่ะ เนี่ย
นะครับหลังจากตกแคร่แล้วคุณยายก็ถามมาถีบทำไมถีบทำไมแล้วผู้ชายคนนี้คือเขาก็มีอาการตุ้งติ้งอะนะ
อืม
เขาก็มาอุ้มหมา
ค่ะ
เห็นไหมฮะเดินมาอุ้มหมาและทีนี้ก็อารมณ์หนึ่งก็เถียงกับคุณยายอีกแล้วก็จะมาทำร้ายร่างกายคุณยายและดูจังหวะที่จะมาทำร้ายร่างกายคุณยายคุณโยนหมา
อืม
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ โยนหมาทิ้งพื้น โยนลูกหมาทิ้งพื้นลูกหมาเนี่ยร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดจากนั้นคุณยายก็โดนทำร้ายร่างกายแบบนี้คุณดูสิ
ค่ะ
คืออารมณ์โมโหล้วนๆน่ะ
เห็นแล้วก็สะเทือนใจคือคลิปนี้เขาโพสต์กันใน Facebook เนี่ยนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่อุบลแล้วพอนักข่าวเราเห็นคลิปนี้นะคุณสืบสกุล inbox ไปเลยไปหาคนที่โพสต์แล้วปรากฏว่าคนที่โพสต์เนี่ยคือนายสมเกียรติอายุ24ปีเป็นลูกของผู้หญิงคนที่โดนถีบคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้นายสมเกียรติก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยนะเป็นลูกแล้วผมมาทำงานส่งสินค้าในกรุงเทพคอยส่งเงินกลับบ้านให้กับคุณแม่ผู้หญิงคนนี้คือนางอนงค่ะอายุ55ปีแม่เนี่ยอยู่อุบล แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้แม่ไปหาเพื่อนบ้าน เป็นพ่อของคนที่ถีบนั่นแหละค่ะ คนที่ถีบเนี่ยชื่อว่าในโล้นหรือว่าในส้ม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่ก็นั่งเล่นอยู่ที่แคร่ปรากฏว่าในโล้นหรือว่าในส้มเนี่ยเดินออกมาจากบ้าน
ครับ
แล้วเขาก็ไล่ให้แม่ออกไปหลังจากนั้นก็โอ้โหไม่ทันไรค่ะถีบจนแม่ตกแคร่เท่านั้นไม่พอแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยตามไปกระทืบซ้ำแล้วมีเพื่อนบ้านเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้แชร์ในโลกโซเชียล ทางด้านลูกชายคือคุณสมเกียรติเนี่ยนะบอกว่าโอ้โห วินาทีแรกที่ผมเห็นคลิปนะผมโกรธมากแล้วผมบอกเลยว่ายังไงอ่ะผมก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เตรียมแล้วค่ะจะไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็บอกด้วยว่าทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้เป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้ๆแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ได้รับข้อมูลมาจากชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายล้นหรือว่านายส้มเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนบ้านแล้วก็ทะเลาะกันพ่อของนายล้นหรือว่านายส้มก็ออกมาห้ามลูกค่ะทีนี้พ่อเองเนี่ยนะคะก็ถูกลูกหลงจากขวดคือโดนลูกเนี่ยเอาขวดฟาดที่แขนได้รับบาดเจ็บเพื่อนบ้านก็ต้องนำตัวพ่อเนี่ยส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ
ครับ
แล้วต่อมาเนี่ยพอน้าชายของนายล้นหรือว่านายส้มทราบเรื่องก็เลยไปต่อว่าทีนี้พอน้าไปต่อว่ารุนแรงนายล้นนายส้มเนี่ยไม่พอใจก็เลย มาตรงเนี้ยแล้วก็เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นคนเอาเรื่องเนี่ยไปเล่าให้น้าชายฟังจนทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกด่าพอไปเจอนางอนงเนี่ยที่มานั่งรออยู่ที่แคร่เนี่ยก็เลยไล่ออกไปจากบ้านแล้วก็ใช้เท้าถีบทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
สะเทือนใจจริงๆนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านปลัด งานป้องกันฝ่ายความมั่นคงอำเภอเขื่องในคือนายชัยวัฒน์ศรีจันชัยพร้อมด้วยพันตำรวจโทวีรพลศรีดาจิตสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เขื่องในเนี่ยก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละค่ะไปเจอชาวบ้านกำลังคุยกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วตำรวจเนี่ยไปเชิญตัวนายประวิทย์หงเทศอันนี้ชื่อจริงของนายโล้นหรือว่านายส้มเนี่ยนะคะก็ไปสอบสวนที่สภ.เขื่องในซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยังพูดแบบวกวนแต่เท่าที่ตำรวจจับใจความได้เนี่ย
ครับ
บอกว่าสาเหตุที่ไปทำร้ายร่างกายเนี่ยเพราะว่ายายเนี่ยไปฟ้องสามีให้มาทำร้ายตัวเองก่อนทีนี้ตำรวจก็เลยต้องส่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเขื่องในเอามาประกอบสำนวนคดีส่วนผู้เสียหาย2คนที่ถูกนายประวิทย์ทำร้ายคือนางอนงที่โดนถีบตกแคร่เนี่ยนะคะแล้วอีกคนนึงเนี่ยก็คือนายสำริดชูเนตรอายุ74ปีเป็นคุณตาของนายประวิทย์ก็ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเขื่องในแล้วชาวบ้านนะเขาบอกว่าโอ๊ยประวิทย์เนี่ยโล้นหรือว่าส้มเนี่ยนะ
ครับ
ชอบมีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็เคยมีคดียาเสพติดถูกส่งตัวไปบำบัดแล้วพอกลับออกมาเนี่ยพฤติกรรมก็ยังก้าวร้าวเหมือนเดิมตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะเพราะว่าจะต้องรอผลการตรวจร่างกายแล้วก็จะต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ครับ